ทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะ อันเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
แผงแรกนะคะ ค่ะ ก็คือหนึ่งกล่องของตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ มีสามสิบเม็ดนะคะหนึ่งแผงเนี่ยจะมีสิบเม็ดประมาณสิบเม็ดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เป็นมาห้าปีนะคะสิบเม็ดดีขึ้นเลยชัดเจน
ใช่ค่ะ
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ยังไม่ถึงสองกล่องอ่ะเดี๋ยวอ่ะก่อนนะนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับครับ
ก็แผงหนึ่งอะแหละ กว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า สิบเม็ด
สิบเม็ดสิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
ค่ะ โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
ไขมันในเลือดสูงเสี่ยงเสียชีวิตและเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้หลายคนยังชะล่าใจและสงสัยว่าเพียงแค่มีภาวะไขมันในเลือดสูงจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อร่างกายได้จริงหรือไม่ฟังคลิปนี้ค่ะหากมีไขมันสะสมในเลือดมากเกินไปจะทำให้เลือดหนืดข้นและฝังตัวในผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกเกิดจากภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอทำให้ผู้ป่วยสมองขาดเลือดและส่งผลกระทบต่อระบบประสาททำงานผิดปกติจะแสดงอาการต่างๆเช่นปวดหัวมึนหัววูบเวียนหัวตึงที่คอบ่าไหล่บ้านหมุนมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงซึ่งอาการดังกล่าวเป็นสัญญาณอันตรายมากๆทำให้หลอดเลือดสมองแตกตีบตันได้ค่ะนี้อันตรายกว่าที่คิดมากนะคะไม่มีอะไรเตือนเลยถ้าเป็นแล้วหนักทันทีถ้าโชคดีก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติแต่ส่วนใหญ่จะจบที่อัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตค่ะวันนี้ปุ๊กมีผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ที่ใส่สารสกัดเข้มข้นถึงเก้าชนิดเป็นนวัตกรรมใหม่ที่นำเข้าจากยุโรปเป็นสูตรที่เร่งสลายไขมันได้ไวมากๆค่ะเพียงแค่ทานและใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นอาการว่าจะเป็นวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดหัวตึงคอบ่าไหล่มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน หลายเสียงยืนยันที่ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ บอกเลยค่ะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้มุกมีเคสลูกค้านะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ของเรา ซึ่งเป็นเคสลูกค้าตัวจริงเสียงจริง เราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงทั่วประเทศ ทานแล้วอาการดีขึ้นอยากบอกต่อ ไปฟังคำยืนยันจากผู้ใช้จริงไปพร้อมๆกันค่ะ
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ทรมานไหมคะช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
นะคะ แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ
พบอาจารย์
อืมอาจารย์
ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัดอืม
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน เค โอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
อืม เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขาสอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
ใช่ หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราวเดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
น่า นะคะ
เคโอ เอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนำ
อ่าค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
อืม ค่ะ อ๋อ เป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน เค โอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อืม อ๋อ
ใช่
เรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่
ตัดสินใจทาน เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา
อืม
เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้น เรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
เค โอ สักร้อยคะแนน คุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็มร้อย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มีร้อยให้เกินร้อยเพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกินร้อยคุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
อืม ได้ชีวิตใหม่ไหมคะ เค โอ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่
อืมนับว่าเป็นบุญไหมคะ
ใช่
ตั้งแต่มาเจอ เค โอ เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
อืม ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย
อื
ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า อืมสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะ ทาน เค โอ เพียงแค่สามแคปซูลนะคะ ทุกคนแค่สามแคปซูลเท่านั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ก็ประทับใจมากๆเลย ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ โทรมาตอนนี้นะคะ ก่อนปรับราคาบุ๊กมีโปรโมชั่นให้ท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กกับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้าว่าบุ๊กนะคะ จะไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ